จัดไปรถอีแตนสงสัยจมมั้งเนี่ย ไม่จมมาแล้ว น่าจะหนืดจมมั้งถึงได้ ฝั่งนี้นี่โคลนลาดยางเยอะจริงๆเลย ถ้าจะให้หมดจริงๆนี่ก็ต้องนู่นถึงดินเก่าอ่ะ อยู่ตรงนี้ก็เจ้าของถมหมดก็หลายหมื่นนะ ถมเสร็จ ต้องรื้อออก <laughs> โอ้ ดินอย่างเงี้ย ทิ้งไว้ปีสองปีนี่ไม่ได้ทำอะไรนี่ แป๊บเดียวครับเต็ม ขึ้น ยิ่งต้นกระถิน นี่ยิ่งโตไว ดินดีเป็นดินทรายนะครับ อ๋อ ไป กดไลค์กดแชร์นะครับ จานวาวมา เดี๋ยวเราก็ต้องไปกับจานวาว เราเสียบอมอยู่นี่ป๊ายันจะไป ดันฝั่งโน้น เจ้าคุณเต็นของเรานี่ก็ แรงได้ใจนะ ทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมัน เราวิ่งได้แต่งานนอกๆนี่แหละแต่งานในเมืองในอะไรนี่ก็วิ่งไม่ได้ครับ เกะกะรถเขา ก็เหลืออีกน่าจะ 10 กว่าเที่ยวมั้งนี่ ก็เราวิ่งรถสองคัน ถ้าวิ่งคันเดียวนี่น่าจะ 2 วันอีกนี่ วันนี้กับพรุ่งนี้อีกก็น่าจะเสร็จ แต่เราต้องทำให้มันเสร็จให้มันเร็วหน่อย กลัวอะไร กลัวฝน ถ้าฝนนี่วิ่งไม่ได้เลย ตรงนี้นี่ก้อนลาดยางนี่เยอะ แต่ฝั่งที่ลอกมาแล้วฝั่งนี้ไม่ค่อยมี มีแต่ก้อนเล็กๆ แต่ฝั่งนี้แหละก้อนเยอะเลย ก็ดีครับที่ได้ดินฟรีไป ขาดทุนก็เราได้ดิน ขาดทุนนิดๆหน่อยๆ เราได้ดินนะครับ ก็ถือว่าเจ๊ากัน เราไม่ต้องซื้อดินแพง ดินหน้านี้ก็ โอ้ เที่ยวหนึ่งประมาณ 550 มั้ง 500 450 ถ้าใกล้หน่อยก็ 450 บางเจ้าก็มีที่เยอะ เขาก็หน้าแล้งเขาสต็อกดินไว้ ไม่มีงานเขาก็ขุดดินไปสต็อกไว้ หน้าฝนเขาก็ตักเอาง่าย ดินก็มีมูลค่าอีก อ่ะ พอ เราวิ่งเกียร์ 3 ได้อย่างสบายเลย แต่เราไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่เยอะไม่ได้ ที่ฝั่งนู้นลงไม่ได้แล้ว น่วมแล้ว อ่ะ เหมือนกันกับหกล้อเลย อ่ะ เที่ยวต่อเที่ยวเลย งานนี้นี่ ไม่มีใครยอมใครเลย ปล่อยลำแล้วก็วิ่งอยู่ประมาณ 40 นะ 40 เกือบ 50 ยังถอยมาคะแนนเด้อ ถอยยังจักคะแนน เอาบิด อ้าว ไป เราเอาคันเขียวสเปรย์งานอันนี้ครับ ไม่กลัวจม กดได้นิดเดียวครับ อ๋อ สีเราเปรี้ยวนะเนี่ย เอียงข้างหนึ่ง เออ อ๋อ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ